สบายดีพี่น้องเอฟซีวัดสุขุสุคนใสแม่เด้ลูกแม่เด้อพ่อกันครับสีชัยอีกแล้วสีชัยคนรอสีชัยไปลินบ่อ้าพี่น้องพ่อกันคือเก่าคือเดิมเด้อกับสองสบุญมาบ้านเฮาเนาะพ่อกันมานี่กกบเวมาเล่นน้ำทั้งน้องแตวอ,กกอ,อีกอนพี่น้องเวยครับสบุญก็มาอยมมาว่านี่ก็ได้มาอนี่ก็กสิเข่าไปหาสักเครื่องสักของอยู่อ้พี่น้องเลยเนาะเดี๋ยว บุญทิางเข้าไปหาทั้งน้องแต๋ก่นอนนะเข้าไปก่อนพี่น้องเลยบบบน,นี้มืนอนี่แสงแดดนูว่านี่ฝนไม่ได้ตกมืนอนี้ก็เลยซักเครื่องเอาออกตตกอยู่นอกยักษีเป็นยังไดแลวยังไนกับเมื่อไรยันมาฝนตกเก็บเก็บเสือเก็บเพริบทันมันมีแดดพี่น้องเลยมันนี่นะสมะบุญบ่ได้ยันงางเข้ามาทาั้งลังบ้าน,นแต่ว ีพักแล้วกําลังขึ้นพักหอมเนาะอ๋อเห็นกระพันกระปุ่นเนี่เดี๋ยวมาแซวนี่ไฟควันกุ้มกุ้มอยู่จากละเห็ดเนี่ยละเห็ดกินอย่างบุ๊บต่อไปทางหลังบ้านกันเพปลนซานบ้านสอง,องเฮียเอ้ยใอายุสักเตียวเราเป็นคนสะอาดเปอนซานเราสะอาดได้ที่ทางใน เบ่งทั้งหลังบ้านก่อนสมุนไพรย่างขามาพี่จะดนเลยนะเบ่งสิพะพี่พะนองย่างมาเบ่งก่อนมือมนั่นแล้วบอกเอาไม่มาคือสมุนว่าเอ้าสมุนไพรต้นหมองุงแล้วก็ได้อยทั้งหลังบ้านเราหงหน่อยเ้ามันบวมแน่ยันเนยเป็นหมากเป็นน้วยอย่างเล้ย น,นี่มันเกี่ยวแล้วเ้วขุดคู่เนาะนี่หลังเฮือนแล้วตรงเนี้ยผลสือต่อออกอีกเนาะมันก็นเลยก้วงอยู่นะปลูกพักปลูกมีคักแร้อันนี้ตกเรงมาถ้ารอเบิง้งเจอเราพี่น้องจะบุดมาได้ดรเระเบิ้งจะดนเนาะเขาเลยย่างเขามาในนึงที่เราปลูกต้นอันนี้ใส่ืงางน้เบิ้งแล้วกะ เบิงเย็นโหเย็นตาดีนี่สิกี้สิกี้โห6นี่เราก็เลยอันเอาอันเสื้อมักแตงออกก็ได้เป็นยังได้เสื้อมักทั่วบัดนี้อย่างเด้คือเสียงปกเป๊กปกเป๊กอยู่ลเฮ็ดหยังเด้เฮ็ดหยังโอ้ยมาได๋ก็เมียนแต่เฮือน คือว oh, ่าซักเครื่อง100เซ30อ๋เมียนเฮือนล้มายู่ไดก็เมียนเฮือนใช้เครื่อง4มื้อใช้เครื่อง4มื้อบ่เออโดยเมื่อยเป็นเนาะเป็นอีหยังเป็น้ํากินยาบ่ยังกินอยู่บ่กินอยู่ เพียดิต้นงชาวเจ็บท้องมดเมื่อคืนเอาอะไรเจ้ากินยังเมื่อวานนี่กะเจ้ากินแกงจืดนะเนาะธรรมดาสิเฮ็ดได้ค่ะมันเจ็บอยู่ประเด็นยังไงมันบิดเบาเร่วเนี่ยไดนเจ็บท้องท้ายนี่ยปล่เจ้าก็บพอดีกินอีหยังเนาะเจ้ากินแกงจืดก็เขาเจ้าค่ะ เมื่อยอ่อนเพียมายำใดกับบาชีเออเข่แล้วแค่แล้วนี่มาอ่ายกว่าโอ้เถอะถัดเราติดไว้นี่เออถัดถัดถัดข่อยว่านี่ทำนี้ได้ของข่อยก็ได้ข่อยโดนฝนหัวเซ็กโจมนี่หัวานี่เออ ไครเห็ดห่านให้จางกัจ่เห็นให,ห้เอ,เออจางกับจ่าเห็ดให้มันฉีบทความหนาดงบ่จับอยู่บ่จับไว้อยู่ว่าทางหลงังบุหงาเขาจ้าเออเขาเป็นยังดอกเนาะไปค,คิดว่าเจ้าเป็นหา่านเลน็กแค่เด้ออือขวบวิชิซื้อเอาตัวเล็กนะเมื่อติดเชื้อที่อนข่อยเมียนของข่อยก็ยกไดว้า กินข่าวกันยังมานีอือกินข้าวใาิกินข่าวข้าวุกข้าวซุกกบโบน้อนเป็นนีไรหนึ่งข้าวเจ้าบริกินข่าวเจ้าว่าสั่เจ้ากินเป็นกกินเจ้าโอ้ใชใช่พกกินข้าเลยหนึ่งหนึ่งให้ลูกข่าเฮาบบมีข่าวเย็นเลยมันกลเป็นนั่นแหละข่าฮาบอุ่นเดือสองเือสามเมื่อยที่ะเตีวเจ้าเช็ดนีได้ใ่ไนี้ดีไซน้ำเกลือบ่ ใส่นมเกลือมาหนิมามันสวยแล้วก็อยากใส่ใส่ใส่เศร้าอ๋เนาะมาปุ๊บให้เพิ่นมาใส่เพิ่มอันมอใส่ก็ิ๊กชิ่ได้นได้ลูกกระดุได้ได้จีดอกเจ้ากะหอยเจ้านอนอยู่นี่อยู่มุมมอหนิได้จีดอกคันว่าใส่ยามตูดเดี๋ยวนี้นั่นมันบ่ได้เดี๋ยวนี้เพราะว่ามันเพื่อมันสิเบิด กันใส่แ hmm. ล mm ้วเขาใส่แต่เล็กแต่เศร้าครูประมาณนั้นตื่นนอนมาแล้วเจ้ากินเข่ากินน้ำแล้วก็ใส่ให้คนมาใส่ให้ยากมันมดหมดเยเลี้ยทอดโอ้ยมันเบิดเกิมันสิยาักยังมันเนตอนมันเบิดมันเบิยากดอกหาหมูถอนให้ก็ได้ให้คนเอาน้ายามันค่อยมากถ้าค่อยถอนให้ได้อยูะกันใส่ใส่บ่ได้ข่อยยันพริกกันถอดเถอดได้เยอะ กินยาอะไรนเนี่ยคิดดองอือเพื่อนไขรคิไข่เฮ้ยสักแล้วแล้วเจ้าหนะกินข้าวกันยังมาเนี่ยนะขี้หนู่นแะน่ๆกินข้าวเนียวเนี่ยอเอ้ยขา้าวเจ้าไปก่อนนะเมือม่อยที่เป็นอีหยังเนาะม, <laughs> มันเห็ดเห็ดลอยน้ำแข็งน้ำขา่าบ่ ฉันแรกคนไข่ั้ก็เป็นนานๆนะยางก็คือสิลบ้มยางก็คือสิลบนี่คือหั่นย้่ยเฉาก็เดียวบากโจมกระชามบักใหญ่จุดๆเขาบอกคือ,อไปฉันแล้วหากว่ามันหักลอยอยู่ติตัวผู้เห็ดตัวมีผู้เห็ดเนาะผู้นี้ผัดบะกินนะเม่บอกตั้งหุงหนึ่งให้เพื่อ <laughs> นเออวะวันในหุงเ้าจะบัดเมื่อมันบุริกินเขาเออมันไม่กินนะบ่วันนี้ มันนี้กะะ็กินค่ะหนึ่งให้การนามันห้าอุ่นนั่นก่นใส่ตู้เย็นไว้แต่กะบอุ่น,นบบมันจังบอบมันจังบอบุข้าวเมียวใขรเราจะมีตู้เย็นสีหมชื่อมากเมื่อนั่นเบิดแล้วบ่อ่ะไข่ลูกนะต้มไข่แล้วก็จจำใส่ซอสกินกินบ่ลูกคอยนมาก,กินได้อเอาาอ ไข่กัมาแต่ไข่แดงอเขาปอนใช่เขาลูกคอยนั้นต้มแล้วก็เสะเอาซอสอันเดียซอสแม็กกี้ในชิดแล้วก็จ้ำใช่กันนกินนะแต่มากินไข่ต้มกับซอสลูกขอยผมไป,ปลิ่นบ่มาหน,นี่ฮะหืมเมย์แห้งบ่สบายโยอย่ามาวนเมย์เด้อเนาะมืออื่นกันใจน้ำเกลือเพราะแห้งนะทำว่าเ็นดอกบอกแล้วเด้อยันเลือดออกจักอยู่บ่บ่เลือดออกฮาน ีใช่เอ้ยขนมไม่ใช่ไงไพามานางเล่นยันนี่ค่ะ,คะมาแต่นามาเวโอมาแต่นาแล้วมาเวมาเลรน,นน้ำด้เนาอเป็นได้เราเห็นมาเบิ้มคนมาใส้เหยื่อขจจสั่รงโอ้

อทุกอย่างว่าสิและทุกอย่างแะไรอ่ะอีกแล้วเงินมันเหลือมันเอาใช่ทุกอย่างอีกแล้น้ำเพื่อนนี่มีแต่ของผู้ใหญ่ว่ามีเงินเท่าดอกคนมีของเท่าดอกเออมีแต่เพคนซื้อให้เนาะมีแต่ชี้ใช่เนี่ยนะนี่เด้กของเจ้านี่เดี้ลูกคำลูกคูนอันนี้เอ้าเฮ็ดแงงนะห่อนบ่ ใส่ด้วยี่คนแม่เออพูดนะพ่อจะมาไฟควัน <breathe> กุ้มกุ้มเห็ดกินอย่างเด้กก่อยว่าเอาบะกินข้าวเจ้าแล้วก็กินแล้วกกินข้าวเจ้าเด็กน้อยบางคนเราก็กินบางคนก็บบกินเนาะพอดีขี้ขั้นเก็บเนาะแยมหาโมเพิ่นบ่มีโมไปเล่งใสชาตอนแรงตอนเคยเมื่อวานอยูผู้ เออ,อสมอนี่คนเขาก็ไปหาพุดจิโรจินไล่ลลบ่คอยมี่ไผยู่ได้เนาะ,<ม>นะอ่าอ,อืมห้าเมื่อยก็พักพ่อซะเดี๋ยวคอยสิบไปหาต้องใส่กันพักพ่อนซะเดอ้ออ<ม>่าอยางไกรก็สุ้นไปแล้วเลยอ<ม>ืมอย่างไรก็ดีกด็กเศร้าไปเองดอกกินเหือกินยาไปพักพ่อนไป<ม>พักพ่อให้ได้ไล่อย่าไปดุไล่อย่าย่างดุไล่นาะสีไสนำลูกละนำลูก ลูกกับลูกไปเป็นหลอกคั่วไว้แล้วก็ไห้วันนี้เย้าเล่าอยากออกเนาะนเอาจิ๊ดที่เด้ออมาอ,อื่นกับเจ้าได้เห็ดอันนั้นนะให้เจ้าใส่กุญแจพราะว่าเจ้าชีเที่ยวลุกเที่ออยวยางจีน้อยชีเข็มมันสิลุดนะองค์พันวาใส่แกใส่ให้เพื่อนให้ใส่แต่เศร้นานะจะไปใส่่พุ่นเลยเบับลูกได้ะมันชิยูบ่ อยู่พูดแห่งกระเตกอยู่นี่ยังไงมีคนไก่คนไก่ก็ทาดง่าให้เผาเบิ้งให้น้ำมาใส่อยู่พี่แล้วดีเอาใครก็อยู่พุดดู่ดใดข้ามาอยู่พี่ังเชื่อนี่เขานั่งไหวเขาอยู่ใกล้เบิ้งให้คอยในเด้อเขาก็สิเบิ้งให้ยุเขาเห็น,ปนไ,ปไปแล้วกิอนอุ้มน้องไปเล่นไงอือ่นแล้วเขาก็ฝากฟังคนน้ำกระไก่แงฮะฮะ

เฮ็ดที่ได้กินเฮ็ดเอามาน่ะโดอไม่ต้องเฮ็ดบปชักก้มเฮ็ดได้ไปยังโดยกับพอมาคนในเฮ็ดโอ้มาขายใหยังซะถ้มาขายนี่ยใครมีเอาคูกินเนี่ยใครไม่ตู้กินได้ยังไงของของเราก็ได้หลายเติบอยู่ได้ไม่ตู้ก็ได้เจ้ว่าเราฉีเฮ็ดกินบปจ้ะไม่ขายกันแลอย่างบ่ของเราบาดไดมเห็ดเถ้าบอได้พ่อขายดอกขายกันไว้ชื่อน่ะมันโบงามเห็ดบริงามเด้ เฮ็ดมุนย่างมาแต่ทางเพื่อนเสตียวพี่น้องเอ้สิไปใช้โตอมาเนี้ยนะฮะไปใช้ต้อ้ชิใส่ผ้าอะไรก็สชิออกหน้าใส่ผ้าออกนะออกหน้าจำเคยไม่ใช้นั่นนั่นเดี๋ยวหน้าแล้วไปที่ไหนอนเวีนแล้วเนาะเห็ดพวกเห็ดนั่นเพิ่นพี่น้องเอลย เรากัจชีเฮ็ด,ด,ก,ดก,กินอย่ด้วม่มต้ก็ได้นี่แม่ให้เราเห็นขายกเป็นตะขายเรามาเบิ่งใกล้ๆนี่ขายจะคิดอะไรจะพันเห็นยังไงบ้านนี้ง,งามนี่เราเงี้งก็ว่าน,นี่บ <c oughs> อกไงีก็ว่านี่เนี่เ็บเหี่ยวเกงใช่ไหมมันนังแบ ้โบมักไฮเฮ็ดนี้ค่ะเฮ็ดน้องเอามาเห็นแล้วก็เอามาขายบ่อชาวพันสิซื้อให้นี่ขายบ่อขายบ่อแน่น่งเอลยเมื่อยน้ำท่วงใส่ดิเมื่อหาน้ำใหม่เก่งใช่ปะเพื่อนนี่ก็กินจนยืงอต้องเพื่อนนี่ก็ได้เมื่อเก่งชุ่มกันกินบ่เนาะ ขครซาพันก็ขายเฮยเมื่ <laughs> อยอาายู่ว่าตังใถามเจ็บดีจงเจ้าก็เมื่อยอยู่บอกเหนื่อยเลยก็เมื่อยเมื่อยเมื่อยยังเมื่อยไกลใจหรือเมื่อยไกลนี่เละเลยบนี้แหละเนากยกันเนี่ยยุบกับ,บนี้บนอย่ะกัเนานะกินข้าวแล้วก็มีแห้งเนาะ Say có gì hoài lạy và bỏ hẹn hô hết chị đấy nhung ngoài hoài nan bay đàn hô hôn em bụi chắc hoài mi hoài lượng phun bụi tóc phun bụi này hoài lạy hoài lạc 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 hoài hoài lạc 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 hoài เคยปลงประนี่ทาพนต๊รางนี้ได้อนนี้เก็บปวเยซื้อให้เจ้าลูกสาวันเด้อเจะได้เด้อเพราะนตกเนี่ยมันหอยขึนโเลยหอยขีตามันขึ้นเป็นข้อก้าหให้ยหาห้าแต่พนตกมันลงมากนี้นี่ยต้อมาทมห้องนะรลายปนี่ยเก็บปวดเห็นดป่เนี่ยพ่นต๊กนอนเทดนตกหากบต๊กตะวันนี่แนี่คืนวันนี้ได้ความแห้ง มันแแ่อนต๊ะเอยมันจะห้อเง้งเมื่อยบร่าวเอากินบ่เอร่อยเอ้าให้ซื้อนี่บ่ไดแมนไรค่าเฮดดอกให้ซื้อซื้อมาฝากเบืองด้นมีมีสิมีโชคบ่าเซน่ะเงี้ยเบื้อง้จะได้ขวดหนึ่งนะขันมีขวดหนึ่งค่ะเจ้าได้หาพันเจ้าไปเปลี่ยนได้ขวดหนึ่งสามพันป่าวมีบ่วบอกมีมีนี้มี กินอะไรก็ถิ่มจบดี่วัวมันใครก็รักอันเจ้าชื่ออันกินน้ำคุกน้ำฉ่างอะไรนี้ำคุกเลยแซ่บแซ่บบ่าเฮ้ยนกจะรอดเลยนงแซ่บแซ่บแครงก็แซ่บแขรงไงไต่ก็แห้งทีโอ้ยนกเอียงนี่มันกระปากเลยพี่น้องเลยใชก็หางกันให้ทานตัดงใส่กันตะลเีนมันปลากวกเิ่นเนียงกันเว้ยพวตัดมันยังเรนมันเนาะ มัันใส่อาวุธใส่แกงแล้วไม้พี่น้องไอ้เพิ่นเอาไว้ก็เหี่ยวใชได้นี่ของไปตู้กับเครื่องกระตาเนี่ยีเนื้ออาหาไม่เอาไม่แกงใช่ก็ได้เอาเงินเพิ่มที่รถอ่ะพี่น้องไอ้เนาะมันนี่กะเวมาหาท้องใส่เลยมาไปสิมาคุยกับทางประตูนี่ทางสบุ่ก็ได้เอาคุยเวียกับทางประตูกันแหละสบุนมาเพอแบบ่อพอแล้วแต่โดนแล้วเนาะ ตามนั่นแหละพี่น้องไงทังท้องไสกะเมื่อกล่รอไปก่อนจนฮอดเมื่อพุ่นละอยู่ไปเรื่อยๆเนาะท้องไสเนาะอยู่ไปเรื่อยๆเพื่อฮอดเกี่ยวเข่าไว้จักจีจะชมใจท้องไสอยากอยู่เกี่ยวเข่าไว้จักเอาวอยากอยู่เกี่ยวเข่าดิวันนี้ใจอยากเมื่อแล้วนะวันนี้เมเ์อทรมามาแล้วกี้โซยเนาะโอเมน แต่โทษมาโทษั่นแลเาก็มาเรื่อบๆเลเอ้าวแตะอนูต่ตกันกูโทษดิแโทษดิอ้าวโทษได้นอนว่าจะปาเมียเด้มเออแต่ข้าวตะกี้ตัวของว่ามีโทรศัพทับบอกต่อนนีโทบนว่าตอนนม่มีเมียอยู่อ๋อคิดามีครอบมีครัวเลยวบ่อยากบุ่นว้ปีนี้ปีนี้เมียมีตุ้มมาทำน้ำน้ำน้ำแล้วกโทษแล้วเฮ้ยพ่อเม่เฮาอะไรให้กำลังใจเฮาจัง คนอื่นก็ไม่ได้ซัมพอซัมเม่์ได้ทั้งทั้งทั้งเอเด้เราเองว่าทั้งป่าซู่นะแต่กัเจ็บอะไรกันนั่นตัวอะไรกุ้งตัวใม่อยู่หรออืมติดห่วงลานเอืเด้ได้บริโภคมาบอกเอเด้จ้ะทั้งไหนบูรหังอืมนี่แต่แม่กับไอ้ับแมย์ป้าเออเม่น่ะเพิ่นแพงลูกสงสัยเอ้ยลูกทุกเพิ่นลูกห้เพิ่นก็ห้น้ำแม่น่ะเจ้าคิดเบ่งคือเฮาแพงลูกเฮาอะไรพอแม่เฮาน่ะ แดี๋ยวแพงลูกเขาฮัาแพงลูกเขาแบบใดเพิ่นก็แพงเขาแบบนั่นแหละเจเนร่าก็ออกไปน่ายแน่นะปะออกไปนอนเลยดิเทียงหน้าเทียงหน้าเพิ่นก็ไม่ได้เป็นตะนอนหรอกเพิ่นก็โต๊ะสงคามแรงนั่งนอนก่อนรับบิ่งโซนซักแล้วได้เครื่องนะน้องได้บ่สุกธิอันเอยมาให้ลองแรกเซมอย่างนิดนึงเซมอย่างนี้ตบไปตบมาเลยนะตบแล้วก็พับแน่น พับเนี่ยมีบอกแก็ตพับใส่เก็ตก่อนก็นได้แก็ตเก็บม,นะม,กม่ไดเติมก็ตญ่ายๆนะ้เป็นกองกระดาษในมีบะกองกระดาษก็ใส่นงบเต็มไปถึงเลยพับไปนําบใส่พับรถน,นะเอาคือบพับเสือเจ้าอันซักแล้วนะเจ้าบมันจะตาไม่จะ,ออะหอยนะ<อ>เมือนนะใช่ง่าจังพับเอาไม่ด้พับอาวันี้ว่าพับอย่างันน่ะเสเก่าอีก พี Aa, zat, players, 네่น้องไอ้สมบูรกสีกับก่อนเล้วันนี้มันี่เวมาคุยเล็กหน่อยเนาะสีเมื่อก่อนบันนี้จังไดกะพูดแหละหอนมือหอนยามันพูดแหละสมบูรกไดเวววนไปเวียนมาอยู่นี่สัก่อนเนาะอดเบิ่งไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้สีเมื่อก่อนพี่น้องเลยขอบุญขอบคุณทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มเนาะขอบคุณหลายหล็ตมลามาจากไปเลยพี่น้องสบายดี